วิชาวิทยาศาสตร์ คือวิชาที่โหดที่สุดของสายวิทย์คณิตในการสอบ TU แปดสิบแปด รวมตั้งแต่ฟิสิกส์ เคมี ชีวะ ไปจนถึงวิทย์ทั่วไป เนื้อหาเยอะ รายละเอียดแน่น และต้องคิดเร็วทุกข้อ แต่ที่น่าประหลาดใจก็คือ วิชานี้กลับเป็นตัวที่เพิ่มคะแนน T-Score ได้มากที่สุด ค่าเฉลี่ยของผู้สอบติดอยู่ที่ประมาณ 51 คะแนน และค่า Mode คือ 54 คะแนน แปลว่าคนจำนวนมากทำได้สูงกว่าระดับกลางขึ้นไป และหนักสุดคือ หนึ่ง ข้อมีน้ำหนักถึง สองจุดสองห้า คะแนน T-Score มากกว่าวิชาอังกฤษไทยและสังคมแบบเทียบกันไม่ติด อีกเหตุผลสำคัญ เด็กทำคณิตศาสตร์ช่วงเช้าไม่ทันจำนวนมาก พอถึงวิทย์ช่วงบ่าย ทุกคนรู้สึกตัวและบริหารเวลาได้ดีขึ้น ผลคือส่วนใหญ่ทำวิทยาศาสตร์ได้ครบทุกข้อ ดังนั้นถ้าอยากเข้าแผนวิทย์คณิต จงจำไว้ว่าวิชานี้ยากที่สุด แต่คุ้มค่าที่สุด ใครคุมวิชานี้ได้ มีสิทธิ์ดันคะแนนรวมแซงคนอื่นได้แบบชัดเจน